ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
มาพบกับเราสองพี่น้องใบเตย
วันนี้
อะไรนะ ในช่อง น่ารัก Channel วันนี้นะคะเราสองคนจะมารีวิว
น่ารัก Channel ชุด
สกุต
จูชี่ค่ะนี่แหละค่ะ
สกุชชี่ที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมดเล
คืออะไร คือ
ย อันนี้ไม่เกี่ยว
ก็มี
ไม่ของใบตอง
มีอะไรบ้างคะ
มี
มี
ที่มีอันนี้ด้วยค่ะนี่มีสองอย่างนะคะก็มี
ยกขึ้นมาเลยค่ะ
มี อันแรกนะคะเป็นบันหมี่แพนด้า slow
โอเค นี่ค่ะโอ้ไม่ต้องไม่ต้องบีให้ดูค่ะ
ดูค่ะ ดูหน่อยสิคะ
slow ไหม
ค่ะ ค่ะ
สโลว์ไหมคะ
ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบีบให้กล้องดูค่ะ
ไกลอยู่นะคะ
อ่า โอ
ปล่อยเลยค่ะ
้ โอ้ส
slow ไหม
ดูค่ะ
โลว์ค่ะ
ต่อไปอันต่อไปเอาไหนดี
อันนี้ค่ะ
เอาไหน
เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ค่ะนี่
เป็นสกุชี่
เห็นกล้องค่ะ
เป็นสกุชชี่แซนด์วิชค่ะ อันนี้นะคะมันจะมีตำหนิมันขาดแล้วค่ะเอาไปตองเล่นเยอะ
มันค่ะ
ตรงนี้ ขาดตรงนี้ นี่
นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ
Slow ไหมคะ
สโลว์
slow ไหม
บีบดูสิ
มันมันขาดเหรอคะ
ตรงไหนคะค่ะตรงไหนคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะ ลองบีบซิใบตอง
ตรงนี้ค่ะ
อ่าสโลว์ไหมคะ
รู้ค่ะ
ไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะคะพี่
จะลองน้อย
ชิ้นต่อไปนะคะ
ลองบีบมา
อะไรคะ
ก็ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ลองบีบอันนี้ให้ดูก่อน
เห็นไหมคะ
แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ มันก็เลยดีแต่มันไม่ slow
นี่ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
slow นิดหน่อย อ่ะ
อันนี้อะไรคะ
บัน บันอะไร บันหมู
มันหนูค่ะนี่ เดี๋ยวบีให้ดูค่ะเห็นตรงไหมคะ
อ๋อ บันหมูที่จริงมันมีเอ่อพวงกุญแจด้วยนะคะ แต่ใบตองเล่นจนมันหลุดไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ เห็นเปล่า
ถือว่า
นี่เดี๋ยวพี่ได้บีบให้ดู เอ้า
เจ้าเจ้าบีบเอง
ยิ้มก่อน นี่นะคะ มันแบบนี้
ไม่
อุ้ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องต้องไม่ต้องให้ก็
ชิ้นต่อไปนะคะ เป็น พี
ผ
ช พีช พีชพีช
ี
พีช slow
โอ
slow มากนะคะอันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะ
้สโลว์มาก
มีกินค่ะ
โอเค
ก็
เดี๋ยวเราบีบอีกทีนึงนะ
เดี๋ยวขอพี่ตองพี่เตยลองทำดูสิ
โอ้ อันนี้ slow มาก
ไม่ต้องไม่ต้องหาเอง
โอ้
ใบตองแฟนพันธุ์แท้สกุชชี่
ชิ้นต่อไป
นี่ ก็ไม่เอา
เป็นรูปอะไรคะขวดนม
เห็น โอ้คนนุ่มเห็นไหมคะ นี่ค่ะ
อ่าอ่าโอ้ slow มากเลย
เพื่อนเพื่อนค่ะ
อืม
slow ไหนซิดูสิ เอาอันนี้นะ อันนี้ก็ slow
เขาต้องเปลี่ยนดูหน่อย นี่ค่ะ ใช่
slow ไหม
ดูนี่ค่ะ ก็ เห็นไหม
ชิ้นสุดท้ายโดนัทอันนี้นะคะก็มีตำหนิ
นัด ไม่ไม่จะไม่ต้องปีนหน่อย
เพราะว่าซื้อมานานแล้วนะคะอาจจะดำเพราะใบตองเล่นเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ แต่ตรงเกล็ดๆนี้มันจะหลุดง่ายมาก ก็สโลว์อยู่
ต้อง เห็น อันนี้อันนี้หลุดค่ะนี่ต้องไม่ต้องห้ามหลุดแล้วค่ะ
อะไรหลุด
ที่อ่ะ
ใบตองชอบชิ้นไหนมากที่สุด
ชุดทีน ว่าตรงไหนอ่ะ
วางวางไว้ตรงนี้เลย ใบตองชอบชิ้นไหนหยิบเลย
เอาชิ้นนี้
หยิบสิ
ชิ้นนี้
หยิบหยิบขึ้นมาเลยชอบอันไหน
จะอ่าน อ่าอันนี้
หยิบขึ้นมา
ตึ
โอ้ถึงว่าละขาดแล้ว เล่นจนขาดเลยส่วนพี่เนยชอบบันหมี่แพนด้า slow ก็นุ่มมาก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบีบพี่
โอ้ พีทก็ชอบนะ ใช่พีทไหม
ค่ะ นี่กอบค่ะ
เราขยำเลยดีกว่า
ใช่ไหมเลย ดูของตองมั่ง
อืมขยำเลย <laughs> มือเล็กเล็ก มือเล็กอ่ะ เป็นไง
โอ้ตลกมากเลยค่ะ
เล่นใหญ่มาก
ของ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 ที่ซูซูชิก็กลับ มาจากตัวนะคะแล้วก็ รีบได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อะไรวะเนี่ย
ก็
พูดอะไรล่ะ
ของที่นะคะก็
นี่นะคะเป็นสกุชชี่ขวดนม
หัวโน่นนะคะนี่
ขยำเลยขยำเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห slow ไหมอ่ะลองปล่อยสิ ขยำหรือยังก็ไม่รู้อันนี้ นี่เดี๋ยวให้ใบตองกินนม เย่ตอนนี้นะคะเราก็รีวิวสกุชชี่เสร็จครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขามาเรียบร้อยแล้วค่ะที่ของมาฝากเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
สกุชชี่ของเรามีทั้งหมดหกชิ้น โอเคคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บา ยสวัสดีค่ะอย่าลืม เอาของให้มาฝากด้วยนะคะนี่เลยค่ะนี่
อย่าลืมกดเลยคะ
คนทำให้ก็กด ไปต่อกับพี่ใบเตยค่ะ
ช่องอะไรคะ ดังๆดังๆช่องอะไร น่ารัก Channel อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์คลิปให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย